เปิดคลิปมาวันนี้ก็เห็นท้องฟ้าเลย วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไฮไฮสวัสดีค่ะ อยู่กับเมย์เหมือนเดิม วันนี้อากาศดีมากๆ ท้องฟ้าสวยมาก วันนี้นะ อากาศประมาณ 5-6 องศา ไม่หนาวนะ แดดดีมากๆ วันนี้คลิปยาวหน่อยนะคะ ดูกันให้จบนะ อยากให้เห็นบรรยากาศความเปลี่ยนแปลงของวันนี้ เหมือนเดิมค่ะ อยู่แถวบ้าน แถวโบคเนตเหมือนเดิม วันนี้ทางจะไปโซน ทางจะไปห้องสมุด อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าท้องฟ้าวันนี้มันสวยมากๆ แดดดีมาก ให้ดูบริเวณรอบๆ จะเห็นว่าหิมะละลายเยอะแล้วนะ บรรยากาศเริ่มดีขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว เดี๋ยวรอให้หิมะมันละลายหมด มันจะสวยมากกว่านี้นะ อันนี้เป็นน้ำตกเล็กๆ จริงๆอ่ะ จะเห็นได้ชัดมากกว่านี้ก็คือตอนที่หิมะมันละลายหมดแล้ว แต่อันนี้เป็นบรรยากาศเบื้องต้นก่อน ช่วงหน้าร้อนจะสวยกว่านี้นะ คือเมย์จะบอกว่าถ้าช่วงหน้าร้อนนะเมย์สามารถขับมอเตอร์ไซค์อะไปได้หลายๆที่ เพราะมันสวยมากเลยนะ มันมีหลายที่ เดี๋ยวรอให้น้ำแข็งมันหมดก่อน เมย์จะขับมอเตอร์ไซค์พาเพื่อนๆไปดูจุดอื่นๆ นี่ขนาดแค่โบกเนตเมย์ยังเดินไม่รอบเลยนะ ให้ซูมให้เห็นชัดๆ คือมันสวยจริงๆอ่ะ ท้องฟ้าคือสวยมาก ต้นไม้อ่ะเริ่มผลิใบแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วนะ พยายามซูมให้เห็นให้ชัดที่สุดเลยนะ เท่าที่จะทำได้เลยนะ บรรยากาศคือดีมาก สิ่งสำคัญที่สุดนะ เมย์ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะ ที่ติดตามเมย์ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ กดหัวใจ ทุกคอมเมนต์นะ เมย์เป็นคนตอบเองนะ อาจจะตอบช้าหน่อยหรือว่าไม่ได้ตอบยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าตอบเองคนเดียวเลย เมย์จะเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะ เมย์พยายามหาภาพสวยๆ บรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆดู ดูความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ไปด้วยกันทุกๆวัน ช่วงหน้าหนาว หน้าร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง จะเห็นทุกช่วงของประเทศนอร์เวย์เลย ภูเขาสวยมาก พยายามเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะ แต่ละจุดที่เมย์ไป ภูเขาลูกนี้คือ number one เลยนะ อยากให้เพื่อนๆเห็นความเปลี่ยนแปลง ว่ามันสวยขนาดไหน ถ่ายติดนกมาด้วย พยายามซูมเท่าที่จะซูมได้เลยนะ คือสวยมากอะธรรมชาติ ให้เห็นชัดๆ บรรยากาศดีมาก วันนี้มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆดูให้จบนะ เมย์จะพยายามเก็บรูปเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆดูทุกวันเลย เท่าที่เมย์จะทำได้ อยากให้เห็นไปด้วยกัน อยากให้เห็นทุกความเปลี่ยนแปลงของทุกๆวัน หิมะละลายเยอะแล้วตามหลังคาเพื่อนๆเห็นไหม ให้ดูธรรมชาติอีกทีว่ามันสวยขนาดไหน คือวันนี้คือฟ้าเลยนะ สีฟ้าสดสวยมาก บรรยากาศคือฟินมาก ดูกันไปเพลินๆนะคะ วันนี้มีแค่นี้ละค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ